กราบสบายดีพี่น้อง กราบเอฟซีทุกๆท่าน ที่ส่งส้มอาเต้แม่ใหญ่เขียวนะพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกับแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เว้าตัวนี้เรื่อง
คือเก่าคือหลัง
มา
แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะพบพ้อไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ลูกเวียดเพิ่นมาแทะประตูเลดพี่น้องเอ้ย
เลขนะ
ถ่ายเอาเขา
อันนี้เด้อ
เพิ่นสิเข้าประตูให้แม่ใหญ่เขียว
ประตูนะเฮาบ่ใส่ซำนี้เฮาสิใหญ่ใหญ่กว่าเจ้าเด้ใหญ่ให้เจ้า
เออใหญ่แหละ
นี่ใหญ่ใหญ่ซำหลังรถเฮานี่เห็นบ่ เป็นนั่นน่ะ
ก็มันน้อยมันกันครึ่งบ่อยู่แล้วมัน
มันน้อยแล้วเฮา
เอาสิใหญ่ๆแล้วลูกแนวใดมันสิอัน
ใหญ่ก็
หาประกันเด้อลูกเด้อ
บ่เฮาใส่แต่แม่มันมันใหญ่ใหญ่คือลูก
ตัวได้หาประกันแล้วเฮ็ดให้แม่สิคักๆลูก
ใช่ เป็นนี่ซ้ำนี่มันใหญ่เติบแล้ว
นั่ง
ไปดีพี่น้อง
เพิ่นเบิ่งกับลูกสาว
แม่ตัวแม่มันก็เป็นนี่แหละ แม่มันคันนี้นั่นละน้อยโพด
มันน้อยโพดเนาะแม่น
น้อย เวลา ลมพัดแล้วมันติง
แม่นแม่น
รถมันจังครึ่งอยู่
เออ
มันจังสิทน
ถือว่าตกลงโอเคกันแล้วแหละกับอันลูกเวียดเนาะ
เจ้า
ประมาณเดือนปลายคือสิมาได้มาเฮ็ดให้แม่เนาะลูกเนาะ
จะถ่าย เอ้าจะมียูทูบอ่ะ
ถ้าเบิ่งเด้อเบิ่งซ่องแม่เด้อ ติดตามโลดส่งแม่ส่งแม่นั่นอาเต้แม่ใหญ่เขียวซั่นนะฮะ ก็เห็นเจ้าเลยลูกเอ้ย ทิวทัศน์ธรรมชาติไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าแดดแดดแจ่มได้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ หมอกับชาวไร่ชาวนาเฮาอยู่ดอกเฮ็ด เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสียที่แต่แดดแห้ง
เฮ้ยว่าเดี๋ยวนี้ เจ้ายังให้เฮานะเฮ็ดเดี๋ยวเฮาจะเอาแทกมาให้เด้อ
เพิ่นยังกำแทกพี่น้องเอ้ย
แต่เข้าใจกันครับ
เพิ่นแทกเข้าใจกัน ตกลงกันว่าสิเฮ็ดแล้วเพิ่นสิแทกคักแน่ละเอียด มันจะบ่มาหลายเทื่อเนาะแทกเมื่อแล้วเด้อลูกเด้อมันจะบ่มาหลายเทื่อได้ เจ้าหน้าเพราะว่าโอ้ยแต่ละห้องแม่เอ้ยได้มาอีก
อันนี้เจ้าจะให้มันตัวแหลมนั้นเพียงเสาบ่
ให้มันเพียงกันนั่นแหละ
เพียงกันเนาะตัวนี้กับเพียงตัวนี้
เพียงกับตัวนี้มัน
เออเพียงตัวนั้นแล้วลูก
เนาะโอเค
เพียงตัวนั้นแหละ
มันจะไง สมมุติว่าตัวแหลมเฮาสิใส่ขึ้นมาพี่ได้
เออเออ
แม่นบ่
แม่น
พี่เลยได้นี่
ฮัก
เป็นนี่เลยได้ ตัวนี้ก็คือกันเป็นแต่
โดยแม่นแล้วลูก
มาเลยเออ
แม่นแล้ว
เป็นแต่
ฮักบ่นางเฮ็ดหัวอันซื้อเบิดบ่ลูก
คือเบิร์ด
เออ
ตัดคือ
เพิ่นแทกลูก พี่น้องเอ้ย
มาเอาขอทายประตูเจ้าบัดนึงต้นเฮาจะเปลี่ยนให้เป็นกาดาวเด้อ
เออมีแต่เขาสิส่งให้เจ้าแล้วแหละ
ครับว่าโปลิมาป่ะโปลิมาเนาะเออส่งให้เนาะ เป็นกาโปลิมาเนาะปลาโปลิ
ปลาโลมา
เจ้าคือบ่เบิ่งคืนนี่บางเทื่อมันมีรูปหยังเจ้ามักอีก
รูปมักนะลูกเบิ่งหลายๆอย่างลูกเบิ่งคักๆลูก
เจ้าเปลี่ยนให้บ่เปลี่ยนให้ก็ได้
กับปลาโลมานั่นแหละ
ปลาโลมาเนาะมันกระเทินเปลี่ยนแล้วเราจะเปลี่ยนให้
ออกจากนี้แม่ใหญ่เขียวก็สิไปหาหลานเตะอีกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวประตูโค้งนี่อัน
หลานชายเฮ็ดหยังเด้เนาะคือได้ยินแต่เสียงปากเนาะอาเต้น้อยนี่เนาะ ไว้เทปซี่ทุกๆท่านเด้อพี่น้องเอ้ยทักเข้ามา คอมเมนต์โอ้ยเพิ่น ทักเข้ามาว่าจะพาให้น้องอาเตะไปเรียนกะยาในเมืองยังน้อยแม่นอยู่แม่ใหญ่เขียวก็สิตอบเขียวก็สิตอบให้เนาะบ่ได้ให้เพิ่นไปดอกเพิ่นยังน้อยเพิ่นบ่ทันจักความหยังประเทศก็4 ปี 5 ปีก็ยังไข้ได้ <laughs> ลาเอ้ย อาโธ่
ลา
เฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง
สบายดี
สบายดีป่าลุง
เออสบายดีป่ะลุงสบายด
ว่าลุง ลาเฮ็ดหยังีลูกลาเฮ็ดหยังงมหยังลูกอะนะ
การ์ตูน
เออเบิ่งการ์ตูนห้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซะลูกล่ะ
เออเบิ่งการ์ตูน นับ นับดูล่ะ
ป้าดำสิไปไสมื้อนี้เนาะมาแหว่หลานนี่เนาะ
ประดามสิไปส่งสการอยู่บ้านใหญ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มีบ้านใหญ่เฮาก็มีคนตาย
แม่นนั่นแหละเฮ็ดนำบ้านนำเมืองเนาะคนเฮา แม่นและมีหนึ่งมีตายสองมีเกิดคนเฮาเอาแต่สิเป็นไปแล้วฮอดยามฮอดคราวไผมันก็เป็นไป
แล้วเขาไปส่งส การ แม่นนั่นแหละ
ไปแหละนิพพานไปแหละไผก็คู่คนบ่มีจักเทื่อดอกไผสิเลาะคาบได้พี่น้องเอ้ย
ฮอดแล้วบ่ กำลังสิขึ้นมาเลียดมาแทกเหล่เทือน
โอ้ยหลาเฮ็ด อ่ะอวยมาลูกอวยเลยมาคือบ่เห็นพากันหากินบักกล้วยลูก
สิขึ้นแล้วก็โทรตรงบอกเจ้าผู้บัดนั้นเวียดมาแทก
บักกล้วยมันใช่เดี๋ยวนี้
หาบักกล้วยมาสู่น้องกินลูกหล่ะ
เหล่เทือน กำแพงเฮือน
เอาเลาะไปเบิ่งหลาน
ลาลาพี่นามาหน่อยก็ล่ะ
ปินหน้ามาพี่ลูกหล่ะหาทานผู้ส้มลูกหล่ะไว้
พี่นาหาส่องบักหลาไว้
โอ้ย
ว่าสิได้เศร้าหัวทา
ไปส่องบักหลามาเลยนะ
อีมามา จะว่าเปิดการ์ตูนดังบ่จัก
บ่ส่องมันมาเลย
โอ้ยโอ้ยจะว่าสิได้ยินนะเฮ้ยบีบลงเนี่ยเฮ้ย บีบมันสุดสุดเลย เออทางลุ่มนะทางลุ่มสุดให้มันสุดลงเลยเออ โอ้โอ้มันสิมุนมันสิมุนลูกหล่ะโอ้ยอันนี้กินกล้วยลูกหล่ะกินกล้วยเออห้องทานผู้ส้มกินเนี่ยลูกเด้อแหน่แกงทีมให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้ว่าเอาเสียงการ์ตูนลง <laughs>
แช่กับปืนลง
มานี่แม่มาถีบรถลูกมาถีบรถทานผู้ส้มเบิ่งลูกไว้
นี่เป็นทีบรถ
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งลูก
ไปบักหลาคนหู
ไว้ไว้อ่ะหลาคนหูน่ะ
ไปบักหลาคนหูได้นี่
ไออีนั่นไออีถีบรถได้ไปลูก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 
ทีบรถแขกอีไว้บักหลา
แข่งรถไออีน่ะลูกไป
คนหูไว้
หลาคนเก่งได้นั่นๆจึกจักลงมาเนี่ย
มาจิกจักแล้วได้น่ะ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  น่ะ
เจ้าหน่อยก็ย่างลงมาแล้วนั่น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 
น่าเห็นบ่น่ะน่ะน่ะ
เอ้
มาจึกจักโลดนานมันจะเก่งนะนี่
ยเออนาน ไปเลยคนเก่งนั่นน่ะ
เออ
รถหลานะซ้ายถีบเบิ่งเด้อลูกเด้อใส่เกิบลูกใส่เกิบ
เออที่หาป้าเบิ่งดูค่ะ
ใส่เกิบใส่เกิบ
หล่าสิเป็น
ใส่ถึกเบื้องแน่ใส่ร้านแน่
เอามาถือเบื้องไหนที่หล่า ถือเบื้องไหนลูกเอาไว้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้มันถือเบื้องก่อน
แต่มาถึกเบื้องลูกมันจะบ่เวงว่าลูก
มันจะขี่รถขนาด
พุ่น ป้าก็ใส่เกิบเนาะ กองก้นก้นมันอยู่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กล้อง
เอาสิ อยากกินมะกล้วยละบาดนี้ เอาถีบรถซะก่อน อยากกินมะกล้วยก็ได้ รถบักหามหมดนี่นะ
เออ รถเพิ่นละ อ่ะ ถีบเบิ่งละ
ถีบเบิ่งละ
ถีบคนเก่ง อุ้ย บักหล่าสิถีบทางใด
ถีบไปโรงเรียน
อ่ะ ถีบ ลองถีบเบิ่ง
หนึ่ง สอง
สาม นาน เก่ง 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 โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ผู้ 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 เลี้ยวเบิ่งแน่ลูก สิตาม คอย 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 ลูกหล่า คอย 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 ไปลูก ไป ไป ถีบไป แม่ใหญ่เขียวเล่นนำหลานพี่น้องเอ้ย บ่จักหัวจักฮ้องเนาะ สารพัด ไปลูกไป ถีบรถเอ้ย ผู้ เก่ง เบิ่งได้ เลี้ยวเบิ่งได้ ไปตำมันนะได้ลูก ตำแจเฮือนได้ลูกหล่า อ่ะ คอยไปลูกหล่า คอยไป คอยไปแน่ ไอ้อีพังใดคือไปปาน้องไอ้อีกัน อ่ะ ยกโป้เก่งบ่ ยกโป้เบิ่งติ โห ยก <laughs> คอยลูกหล่าเด้อ คอยเด้อ นั่นเตะ โง่มาอ้ายลูก โง่มาอ้าย อย่าถีบไวหลายอ้ายนะลูก อย่าถีบไว ให้น้องโง่มา โง่มาพี้ลูกหล่า โง่มาพี้มา ไปเลยบ่น่ะบ่
เออ ไปเลย
คอยลูก คอย ไอ้อีก็ได้ เฮี้ยงน้องไป พุ้น อย่าแซงน้องไวหลายลูก แม่ใหญ่เขียวก็ตามลา หลังหลานอยู่พี่น้องเอ้ย เวียนอยู่แถวเฮือน <laughs> อ่ะ บักหล่าถีบเก่ง ยกโป้มึง ยกโป้มึงดู ดีดนิ้วเบิ่งดู ดีดนิ้วเบิ่ง ดีดนิ้วเบิ่งดู ดังๆ นะ เห็นเบิ่งดู หล่าผู้ดีดนิ้วเป็นนะ คอย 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 ตำรถได้ลูก ตำรถได้ ผู้ใดอัน ว้า <laughs> ล่ม มีแต่ล่มกับล่มพี่น้องเอ้ย โอ้
น้องจะเลี้ยวบอกว่ากล้วย
ยกโป้นะแม่ เก่ง คนเก่ง บ่ให้ มีแต่ล่ม จะว่าเอฟซีเพิ่นทักเข้ามาเนาะ โอ้ย อันน้องเต้นะมีแต่ล่มกับล่ม <laughs> บ่ว่ายามใดสิบ่ล่ม แม่นความเอฟซี
บ่งามก็จะเฮ็ดมันล่มติ บักหล่าก็ได้
มีแต่ล่มยังวะ หล่าบ่ขึ้นกินข้าวบ่ลูก
กินกล้วย
กินกล้วย ไอ้อีเด้ ไอ้อีก็กินกล้วยบ่ลูก เบิ่งปิ่นมา ฮ้องพ่อแม่เอฟซีกินซะลูกอะ อะ
กินกล้วยเด้อครับ
เอาฮ้องซะลูก ฮ้องซะ กินกล้วยนำอาเต้เด้อลูกเด้อ เว้าซะลูกล่ะ ขวักซะลูก ขวักดู เว้าหน่อยแม่ลูก โอ้ย บ่ฮอดห้อง FC ขี้คุยโพด ขี้ถี่กินแล้วว่าซั่น ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
เถียงกันเบิ่งมาของกันเด้อ
มากินข้าว
เบิ่งของกันเด้อบักหล่า
พ่อมากินข้าวเด้อนะ
มาฮอดนี้สมมาพอควรพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าสิได้ปิดคลิปให้นี่ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ใหญ่เขียวอาเต้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย พอเป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าทักมาอยู่ได้แม่ขี้ใหญ่เขียวตอบกูเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวใส่แต่ความเว้าเนาะ เอาแม่ใหญ่เขียวเขียนบ่เป็น เว้าอันแจ้งๆ โลดพี่น้องเอ้ย
อ่ะ กิน กิน
บัดนี้ ท้ายสุดขออวยชัยให้พร FC ทุกๆ ท่าน จงอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจ สาธุ
บ๊ายบาย
บาย สบายดี